กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ ถ้าเราเอาคำนี้มาใช้ตักเตือนคนที่เล่นพนันได้ คงช่วยให้คนหยุดการพ่ายแพ้ได้ไม่มากก็น้อย หมายถึงการที่เราเอาถั่วเอางามาใส่ลงกระทะร่วมกัน แล้วคั่วไฟจะระดับไหนก็ตาม งาย่อมจะสุกก่อนถั่วเสมอ เพราะงาเมล็ดเล็กกว่า เฉกเช่นการเดิมพัน การที่เราเล่นพนันอย่างไม่มีเป้าหมาย ใช้เงินน้อยแต่อยากชนะเยอะๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก มันเป็นไปได้ แต่ไม่ง่ายและยาก เช่น การอยากได้เป้าใหญ่ๆเป็นถั่วจะทำให้มันสุก สุดท้ายงาก็ไหม้รุกรามไปถึงถั่วที่ยังไม่สุก แต่ภายนอกถั่วก็ไหม้ไปก่อน เพราะน้ำมันไหม้ของงามาเปื้อนไปเสียแล้ว การเล่นให้ชนะน้อยๆ แค่ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันทำได้ง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่ไม่พอใจ ทำไงได้ล่ะ ถึงเวลาที่เราไม่ยอมเอากำไร แล้วเสียไปหมดนั้น ทำให้เราต้องหาเงินใหม่มาลงทุนเล่นต่ออยู่ร่ำไป หากเราไม่รู้จักตัวเอง แล้วเราจะเอาชนะใครได้ ถ้าตนเองเรายังไม่ชนะ การที่เราจะได้ สองร้อย ด้วยทุนที่ลงไป สองพัน นั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าเงิน สองร้อย เงิน สองพัน เราก็จะหายไปด้วยเช่นกัน อย่าทำให้ตัวเองลำบากจากการละโมบเลย ถ้าทำไม่ได้ก็ควรเลิกเล่นไปซะดีกว่า แต่ถ้าเลิกเล่นไม่ได้ หรือคิดว่าเราบรรลุถึงช่องทางแห่งชัยชนะได้แล้ว ก็เลือกเว็บที่ดีมีคุณภาพ ดั้งเดิม มีชื่อเสียงมานาน และไม่เคยมีปัญหาทางการเงิน เอส เอ ไทย เก้าเก้าเก้า ดอท คอม ดิจิไทย ดอท คอม และ เซ็กซี่ไทย ดอท คอม เว็บที่ได้รับการยอมรับเรื่องบริการ และผมแนะนำขอให้ทุกคนสำเร็จมีชัยชนะเหนือตนเอง จะได้มีเงินใช้จากความสามารถนี้ เราต้องฝึกฝนจนเป็นผู้ชนะในที่สุด